สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยมาพร้อมเมนูเด็ดจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะมาเฮ็ดเมนูลวกเนื้อน่องลายจุแจ่วเพี้ยขมๆจ้าอันนี้ก็เอิ้นว่าเนื้อส่วนเนื้อน่องลายเนาะจ้าหรือว่าภาษาบ้านกระถินน้อยอะเพิ่นเอิ้นว่าเนื้อขาลายประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาเป็นมัดๆเลยเนาะจ้าคือจั่งอยู่ขาของคนเลย <laughs> นี่ค่ะวิธีการเฮ็ดก็คือเราต้องมาชำแหละให้มันเป็นแบบว่ากล้ามเนื้อมัดไผมัดมันก่อนเนาะจ้าแล้วเราจั่งค่อยเอาไปหั่นเนาะนี่ค่ะมันมันจะแบบว่าสามารถแยกออกได้เป็นมัดๆเลยจ้ะลวกเนื้อน่องลายนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของกระถินน้อยเนาะจ้ะมื้อนี้กระถินน้อยก็จะมานำเสนอเทคนิคการหมักเนื้อให้มันแบบว่าหอมนุ่มแล้วก็วิธีการลวกเนื้อในสูตรของกระถินน้อยที่ว่าเนื้อจะบ่เหนียวบ่หยาบเนาะจ้ะแล้วก็แซ่บกินง่ายนี่ค่ะพอเราอ่าแล่ออกมาเป็นชิ้นส่วนของไผมันเราก็จะมาเริ่มหั่นเนาะจ้ะเราก็จะหั่นตัดตามลายขวางค่ะถ้าสมมุติมันท่อนน้อยเกินไปเราก็หั่นเป็นเฉียงๆเนาะจ้ะมันจะได้ตอนแบบยาวขึ้นเนาะนี่ค่ะหั่นอ่าบ่ให้หนาหรือบางเกินไปเนาะจ้ะถ้ามันหนาเกินไปน่ะเดี๋ยวมันจะสุกยากถ้ามันบางเกินไปเวลาเราลวกเนื้อมันจะบ่นุ่มบ่ฉ่ำเนาะจ้ะมันจะแข็งกระด้างเนาะนี่ค่ะเราก็หั่นไปเรื่อยๆเลยมื้อนี้มือกระถินน้อยก็สิเป็นดำๆด้านๆจักหน่อยเด้อค่ะ <laughs> กระถินน้อยไปอั่นทำสวนมาจั่งซี้ล่ะค่ะมือชาวไร่ชาวนาจักหน่อยกระถินน้อยก็สิได้ดำนาอีกแล้วจ้ะนี่ค่ะหั่นไปเลยมันสิเป็นตอนประมาณจั่งซี้ค่ะลายสวยงามมากขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการหมักเนาะค่ะการหมักของกระถินน้อยมีส่วนผสมแค่สองอย่างก็คือซีอิ๊วขาวอันนี้คือเนื้อน่องลายน้ำหนักครึ่งกิโลเนาะค่ะใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนน้ำมันหอยหนึ่งช้อนค่ะน้ำมันหอยนี่กระถินน้อยมักใส่โดยส่วนตัวก็คือมันเฮ็ดให้เนื้อมันมีความฉ่ำความนุ่มเนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถใส่แต่เกลือหรือว่ามักสูตรของแต่ละคนได้เนาะอันนี้กระถินน้อยก็มาแชร์ในสูตรหมักของกระถินน้อยค่ะเผื่อมีคนสนใจจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนาะจ้ะบางคนอาจจะมีเทคนิคแบบเอ้ยใส่แบบโซดาหรือว่าใส่ผงหมักเนื้อหรืออิหยังแต่ว่ากระถินน้อยบ่ได้ใส่เด้อค่ะระหว่างที่รอหมักเนื้อเราก็จะมาเฮ็ดแจ่วเพี้ยอันนี้ก็คือเพี้ยเพี้ยงัวเนาะค่ะเฮามันจะให้มาเอ่อเขาจะให้มาเป็นขอดๆเราก็มาต้มให้มันเดือดสุกเนาะค่ะจากนั้นเราก็พักให้มันเย็นแล้วก็มาปรุงรสเนาะใส่น้ำปลาลงไปค่ะน้ำปลากับเพี้ยนี่ปริมาณแบบว่าใกล้เคียงกันเนาะนี่ค่ะใส่ผงชูรสลงไป อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วค่ะ อันนี้ก็วิธีการเฮ็ดแจ่วเพี้ยแบบละเอียดเนาะค่ะ เผื่อผู้ใดยังแบบว่าบ่ทันได้เบิ่งเนาะ นี่พริกป่นค่ะ ใส่ลงไปเลย มื้อนี้ก็คือเพี้ยพ่อเพิ่นซิมให้แล้ว คือเพี้ยมันมีความขมดี พอดีแล้ว แล้วก็เราบ่อยากกินขมจัด เพราะว่าเรากินกับเนื้อลวกเนาะ เราก็เลยบ่ได้ใส่ดีวัวเพิ่มเนาะจ้า แต่ถ้าผู้ใดมักแบบขมหลิ่วกว่านี้ก็สามารถใส่ดีวัวเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นเราก็คนๆให้มันเข้ากัน <laughs> ถ้วยน้อยเกินไปบ่คะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ซิมรสชาติให้มันโอเคแล้วก็ใส่ผักเนาะจ้า ผักของกระถินน้อยก็จะมีหัวหอมแดง ผักชีต้นหอมตามปกติเลยค่ะ จากนั้นก็ยั่วๆให้มันเข้ากันจักหน่อยนึง อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมากระถินน้อยคือจั่งสิเป็นหวัดนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ พอเราเฮ็ดแจ่วเสร็จแล้วเนื้อเราก็จะหมักได้ที่กำลังพอดี เราก็จะเริ่มลวกเนื้อเนาะค่ะ ลวกเนื้อคือใส่ไฟกลางค่อนแรง ใส่น้ำลงไปบ่ต้องหลายค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้หั่นฝอยลงไป หรือว่าผู้ใดจะทุบๆใส่ก็ได้ค่ะ ก็ตั้งน้ำให้มันเดือดเนาะ วิธีการลวกเนื้อของกระถินน้อยก็จะเป็นแบบ เว้าง่ายๆก็คือเป็นการรวนเอาเนาะค่ะ การรวนนี่สิเฮ็ดให้เนื้อนี่แบบว่ามันมีความนุ่มบ่เหนียวค่ะ แล้วก็หอม สีสันสวยงามเนาะ นี่ค่ะ เราใส่เนื้อลงไปในน้ำเดือดๆเลย ไฟต้องแรงตลอดเด้อค่ะ จากนั้นเราก็รวนคนเนื้อ สามารถรวนได้เลยเด้อจ้า บ่ต้องย้านคาว บ่คาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเฮ็ดตามกระถินน้อยเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไผสิบ่มักจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เราก็รวนไปเรื่อยๆ ผู้ใดมักแบบสุกน้อยสุกหลายอิหยังจั่งซี้ก็สามารถเลือกได้ แต่ของกระถินน้อยก็คือกระถินน้อยจะให้มันเปลี่ยนสีจากสีแดงให้มันกลายเป็นสีที่แบบเนื้อที่มันสุกแล้วเนาะค่ะ ระหว่างที่เนื้อกำลังจะสุกเราก็ใส่ใบบักกูดโรยลงไปจักหน่อย จะใส่ตั้งแต่เริ่มต้นน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยอยากให้ใบบักกูดมันสีสันสวยงามก็เลยมาใส่ทีหลังเนาะ นี่ค่ะ เราก็รวนๆไปเรื่อยๆ กระถินน้อยจะเอาสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราเอาได้เลยเนาะ ยกหม้อกระทะออกได้เลยจ้ะ เพราะว่าระหว่างนี้เดี๋ยวถ้าเราไปเทใส่จานมันยังจะมีความร้อนอยู่ มันก็จะสุกไปหน้า นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักสุกกว่านี้จะเฮ็ดโดนกว่านี้ก็ได้เด้ แต่ว่ามันอาจจะมีความเหนียวหลายขึ้นเนาะจ้ะ แต่ส่ำนี้ก็คือแบบคนแขวบ่ดีก็สามารถกินได้ค่ะ สูตรนี้บ่มีติดแขว มีแต่ติดใจอย่างเดียวค่ะพี่น้อง นี่เราก็เอาผักหอมโรยหน้าเพิ่มความกิ๊บเก๋ ยูเรกา กินกับผักต่างๆนานา บักพริกลูกโดดกระเทียมเนาะจ้า แล้วก็แจ่วเพี้ยขมๆ มาเด้อมาเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันกับกระถินน้อย มื้อนี้กระถินน้อยก็มีเทคนิคดีๆมาให้เนาะ เผื่อพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ เผื่อมีปัญหาว่าเอ้ยลวกเนื้อจั่งใดมันจั่งสิบ่หยาบบ่เหนียว ลองเฮ็ดสูตรกระถินน้อยเบิ่งเด้อจ้า จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อค่ะ กระถินน้อยจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปกินลวกเนื้อจุแจ่วกันเด้อค่ะ บ๊ายบาย